สรุป สามสิบ วิธีสำคัญในการเปลี่ยนวิธีทำงานแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณก็แซงหน้าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วครับ ข้อ หนึ่ง ในการทำธุรกิจ ถ้าคุณกล่าวเป็นนัยตั้งแต่แรกว่าคุณมีความมั่นใจ คุณจะได้รับการตอบสนองในทางบวกจากฝ่ายตรงข้ามมากกว่า การแสดงออกอย่างมั่นใจจะเป็นแรงขับให้ตัวคุณเอง และยังเปลี่ยนปฏิกิริยาของอีกฝ่ายให้เป็นไปในทางบวกด้วย หากมองอีกด้าน มันถือเป็นเครื่องยืนยันว่าเราไม่ได้ทำเรื่องโง่เง่าให้เสียแรงหรือเสียเวลาโดยไม่จำเป็น การที่คุณทำงานอย่างมั่นใจ จะได้รับผลตอบรับดีมากกว่าคนที่ไม่มีความมั่นใจ ข้อ สอง ถ้าคุณอธิบายการทำงานของคุณหรือรายงานแบบติดๆขัดๆ ผู้ฟังจะมองว่าคุณไม่มีความมั่นใจ และจะจ้องจับผิดพร้อมกับตั้งคำถามในสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่คุณอธิบาย นอกจากคุณจะไม่บรรลุเป้าหมายแล้ว มันยังส่งผลต่อความน่าเชื่อถือในตัวคุณด้วย ข้อ สาม วิธีการอธิบายให้ไหลลื่นมีเคล็ดลับอยู่สองประการได้แก่ ข้อ หนึ่ง อธิบายไล่จากใหญ่ไปหาเล็ก เช่นป่า ไปหาต้นไม้ ไปหากิ่งไม้ ข้อ สอง เลือกคำเกริ่นนำและคำเชื่อมไว้ล่วงหน้า ข้อ สี่ ถ้ามีคนที่ทำงานถามอะไรบางอย่างกับคุณ ไม่ต้องมีข้ออ้างให้ตอบคำถามที่ตรงคำถามไปเลย คนส่วนใหญ่จะอ้างเหตุผลขึ้นมาก่อน เช่น ฉันไม่ได้ทำสิ่งนู้น ฉันไม่ได้ทำสิ่งนี้ ฉันขอโทษนะ เปลี่ยนใหม่เป็น ถ้าเกิดว่าเขาถามว่าสรุปนัดลูกค้าได้หรือยัง โอเค นัดได้แล้วค่ะ แค่นั้นพอนะครับ คือตอบสั้นๆไปเลย ไม่จำเป็นต้องอธิบายยืดเยื้อ ข้อ ห้า ตรวจสอบงานแต่เนิ่นๆ ไม่ใช่ว่ามีผลงานอะไรก็นำไปเสนอเจ้านายตอนสุดท้าย สุดท้ายพอเวลาที่เจ้านายเปลี่ยนใจ คุณก็หงุดหงิดและโมโห สิ่งสำคัญคือถ้าหากว่าในระหว่างทางการทำงานมีความผิดพลาด หรือมีเรื่องที่ต้อง support กันเนี่ย ให้แจ้งหัวหน้างานคุณแต่เนิ่นๆ หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะมีตรวจสอบงานแต่เนิ่นๆว่างานนั้นเนี่ยจะได้ผลอย่างไรค่อยนำไปเสนอ เพราะสุดท้ายเนี่ยเจ้านายหรือลูกค้าอาจจะเปลี่ยนใจได้ ข้อ หก พูดคำว่าขอเวลา สาม นาทีให้ติดปาก คนส่วนใหญ่เวลาจะเข้าไปหาหัวหน้ามักจะบอกว่าตอนนี้สะดวกคุยไหมครับ คำตอบที่ได้ก็คือเอาไว้ทีหลังนะ ขอโทษนะตอนนี้ไม่สะดวก เพราะฉะนั้นมีวิธีดีๆเพื่อป้องกันเหตุการณ์นี้ที่หัวหน้าจะปฏิเสธการคุยงานกับคุณ ซึ่งอาจจะเป็นงานสำคัญ เราบอกว่าหัวหน้าครับ ขอเวลา สาม นาทีนะครับ แค่นี้นะครับ หัวหน้าจะรู้ระยะเวลาว่าต้องคุยกับคุณเท่าไหร่ ข้อ เจ็ด หากคุณจำเป็นต้องสรุปงานในลิฟต์ให้ฝึก pitching ภายในหนึ่งนาที โดยการบอกใจความหลัก บอกทางเลือก บอกประเด็นที่ต้องตัดสินใจ บอกข้อสรุป ทวนและยืนยันการดำเนินการ ทำทุกอย่างให้จบภายในหนึ่งนาที ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ผู้บริหารเนี่ยอาจจะตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว ข้อ แปด บางครั้งงานของคุณอาจจะมีการเปลี่ยนหัวหน้า หรือว่าแผนกของคุณ คุณไม่ควรใช้คำศัพท์โดยเฉพาะที่คุณใช้ของคนเก่ามาใช้กับคนใหม่ เพราะฉะนั้นใช้คำให้ตรงกันกับลักษณะบุคลิกของแต่ละคน ไม่ควรใช้คำศัพท์เดียวกันกับทุกคน ข้อ เก้า จงปรับระดับของข้อมูลของผู้ฟังให้ตรงกัน บางครั้งเนี่ยคนฟังเป็นเพื่อนร่วมทีม บางครั้งคนฟังเป็นหัวหน้า ข้อมูลของแต่ละคนไม่เท่ากัน จงลดความแตกต่างของข้อมูลที่มีอยู่ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่รู้ข้อมูล บางคนรู้ข้อมูลมาก คุณจะต้องเริ่มอธิบายจากความเป็นมาและภาพรวมก่อนสำหรับบางคน เพราะฉะนั้นเลือกการปรับระดับข้อมูลของผู้ฟังให้ตรงกัน เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้ไม่เสียเวลา ข้อ สิบ เวลาที่ต้องไปนำเสนองานกับลูกค้าหรือหัวหน้า เราจะไม่ใช้คำว่าก่อนอื่นผมอยากจะนำเสนองานนี้ เปลี่ยนใหม่เป็น อันดับแรกผมขอเสนองานนี้ก่อน เพื่อให้ลูกค้าหรือว่าหัวหน้าคุณได้รู้ว่าสิ่งนี้มันสำคัญจริงๆ ข้อ สิบเอ็ด วิธีที่คุณจะเรียงลำดับการตัดสินใจในการให้ข้อมูลลูกค้าคือไปพบก่อนเป็นอันดับแรก แล้วค่อยโทรศัพท์ แล้วค่อยส่งอีเมล คือบางครั้งเนี่ยอีเมลเนี่ยเอาไว้ใช้กับ Data ที่มันเยอะๆ แต่บางครั้งเนี่ยก็ต้องมีการสื่อสารกัน คุยแบบโต้ตอบกัน การพบเจอตัวเนี่ยจะทำให้ได้คำตอบได้อย่างรวดเร็ว ส่วนต่อมาคือการโทรศัพท์เป็นอันดับรอง แต่อีเมลเนี่ยจะเป็นอันดับท้าย เนื่องมาจากว่าข้อมูลเยอะที่สุด การไปพบเจอตัวเนี่ยจะช่วยให้คุณย่อระยะเวลาในการติดต่อได้สั้นที่สุด ข้อ สิบสอง ไม่ว่าคุณจะต้องติดต่อกับลูกค้าหรือว่า present กับหัวหน้างานคุณ ให้คุณเตรียมข้อมูลที่ไม่ให้อีกฝ่ายคิดเยอะ หมายความว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าหัวหน้าน่าจะถามอะไร หรือมีแผนสำรองว่าเขาน่าจะถามอะไร ให้คุณเนี่ยเตรียมข้อมูลเอาไว้ให้ดีที่สุด เพื่อที่ว่าเวลาดีลงานจะได้ตกลงได้ทันที ข้อ สิบสาม สิ่งที่เราควรทำเสมอในการจัดการประชุมก็คือกฎ หนึ่งต่อแปด การประชุมประกอบไปด้วยเวลาที่ใช้ จำนวนผู้เข้าร่วม และความถี่ในการจัดประชุม ถ้าเราเนี่ยลดทอนองค์ประกอบเหล่านี้ลงอย่างละครึ่ง เวลาทั้งหมดที่บริษัทต้องใช้ในการประชุมก็จะเหลือ หนึ่งต่อสอง เท่ากับ หนึ่งต่อแปด เพราะฉะนั้นสมมติว่าเราจัดการประชุม สอง ชั่วโมง โดยมีเข้าร่วมประชุม ยี่สิบ คน ความถี่ในการประชุมก็คือเดือนละสองครั้ง เช่น สอง ชั่วโมงคูณ ยี่สิบ คน คูณ สอง ครั้งเท่ากับ แปดสิบ ชั่วโมง ข้อ สิบสี่ ในการประชุมทุกครั้งจะต้องกำหนดจุดมุ่งหมาย และเป้าหมายร่วมกันเอาไว้ล่วงหน้า เพราะหากมานั่งค้นหาเป้าหมายกัน จุดมุ่งหมายกันในระหว่างทางของการประชุม จะทำให้การประชุมเนี่ยใช้เวลานานมาก จุดมุ่งหมายก็คือผลลัพธ์ที่คุณต้องการให้เกิดขึ้น เป้าหมายก็คือเกณฑ์วัดระดับความสำเร็จของจุดมุ่งหมายนั้น และจุดมุ่งหมายเช่น การตรวจสอบยอดขายล่าสุด การที่จะเพิ่มยอดขายล่าสุด ให้คุณเนี่ยเตรียมข้อมูลเอาไว้ก่อน การที่เรารู้ว่าจุดมุ่งหมายของการประชุม และเป้าหมายเนี่ยมันคืออะไร จะทำให้คุณเนี่ยได้เตรียมข้อมูล เตรียมความพร้อมได้ดีกว่า ข้อ สิบห้า การประชุมประกอบไปด้วย สอง ขั้นตอนหลักๆ ได้แก่ การระดมสมอง คือการออกไอเดียมาเรื่อยๆ ถามว่าพนักงานต้องการอะไร หัวหน้างานแต่ละคนต้องการอะไร และการประเมิน ก็คือการนำไอเดียที่ได้มาจัดระเบียบ และพิจารณาตัดสิน การระดมสมองเนี่ยมักจะมีกติกาว่าออกไอเดียได้แต่ห้ามปฏิเสธไอเดียของคนอื่น ถ้ามีผู้เข้าประชุมที่ไม่รู้กติกาข้อนี้ แม้แต่คนเดียวก็ตาม ก็อาจจะทำให้ไอเดียดีๆถูกสกัดดาวรุ่งได้ สิ่งสำคัญในการประชุมก็คือการกำหนดล่วงหน้าให้ชัดเจนไปเลยว่าจุดมุ่งหมายของการประชุมในวันนั้นคืออะไร จะเป็นการประชุมแบบระดมสมองหรือว่าการประเมิน ข้อ สิบหก จะต้องมีการวางแผนการประชุมล่วงหน้าเสมอ ไม่ใช่อยู่ๆบอกว่าจะประชุมเลย การประชุมเนี่ยจะบรรลุจุดมุ่งหมายก็ต่อเมื่อคุณวางแผนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องจัดวาระการประชุมให้เรียบร้อย การจัดสรรเวลาจะต้องคำนึงถึงวาระการประชุมและปฏิกิริยาของผู้เข้าประชุมที่มีต่อวาระต่างๆด้วย แล้วคาดคะเนเวลาว่าจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ และสิ่งสำคัญการกำหนดลำดับวาระการประชุมโดยกำหนดจากลำดับความเร่งด่วนของข้อมูลที่คุณต้องการ หากคุณกำหนดลำดับวาระการประชุมตามลำดับความสำคัญได้ ก็อาจจะเสี่ยงว่าการอภิปรายจะยืดเยื้อจนหมดเวลา และไม่สามารถพิจารณาวาระการประชุมที่ใกล้จะถึงเวลาเส้นตายได้ เพราะฉะนั้นให้คุยงานที่เร่งด่วน และค่อยคุยงานที่สำคัญ ข้อ สิบเจ็ด จุดประสงค์ของการประชุมมีอยู่สองแบบ ก็คือหลีกเลี่ยงการเข้าใจผิด หลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจจะเกิดจากการเข้าใจผิดในการทำงาน ด้วยการบอกจุดมุ่งหมายกับผู้เข้าประชุม อันต่อมาก็คือการเพิ่มคุณค่าของการประชุม เพื่อให้การอภิปรายดำเนินไปอย่างมีคุณค่า เนื่องจากว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมีความต้องการแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นจึงต้องหาโอกาสให้ทีมงานมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ข้อ สิบแปด เวลาที่คุณเข้าประชุม อย่างแรกที่คุณต้องทำเวลาเข้าห้องประชุมก็คือ จงเลือกตำแหน่งของตัวเองให้เหมาะสม การเลือกที่นั่งจะเอื้อต่อการบรรลุจุดมุ่งหมายของคุณอย่างมากที่สุด ถ้าคุณเองเป็นคนที่จัดที่นั่งเอง สิ่งที่ควรลดความสำคัญก็คือแนวคิดเรื่องที่นั่งสำหรับคนสำคัญ กับที่นั่งสำหรับผู้น้อย ซึ่งเป็นธรรมเนียมโบราณของญี่ปุ่น ไม่มีใครใส่ใจแนวคิดนี้หรอกครับ นอกจากชาวญี่ปุ่น ทั้งนี้การประชุมต่างหาก การทักทายหรือการต้อนรับแขกในงานเลี้ยง จึงควรให้ความสำคัญกับการนำมติที่ได้จากการประชุมไปใช้ประโยชน์มากกว่า สิ่งที่คุณควรสังเกตเป็นอันดับแรกก็คือตำแหน่งของกระดานไวท์บอร์ด ถ้าคุณต้องการเป็นผู้นำ คุณควรนั่งใกล้กระดานเข้าไว้ ตำแหน่งที่นั่งของผู้เข้าประชุมคนอื่นๆ ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสานสัมพันธ์ นั่งหน้าเข้าไว้ ข้อ สิบเก้า ในการประชุมควรจะพูดประเด็นสำคัญก่อน ไม่ใช่เอาตัวสำคัญไปไว้ท้ายที่สุด ข้อ ยี่สิบ ควบคุมการประชุมด้วยการพยักหน้า การประชุมเนี่ยมีทั้งผู้พูดและผู้ฟัง คุณคงนึกภาพออกว่าผู้พูดย่อมเป็นคนทำหน้าที่ควบคุมการประชุม แต่สำหรับผู้ฟังถ้าใช้เทคนิคที่แนะนำต่อไปนี้ ก็จะสามารถควบคุมการประชุมได้เช่นกัน ก็คือเทคนิคการใช้ feedback เช่น การพยักหน้า หรือว่าหือ อือ ครับ ค่ะ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้ได้ผลดี โดยเฉพาะเวลาที่คุณต้องการจะล้วงข้อมูลจากผู้พูด เทคนิคนี้นอกจากจะเป็นการแสดงออกว่าเราเนี่ยกำลังตั้งใจฟังแล้ว ยังสร้างบรรยากาศให้ผู้พูด อธิบายสิ่งต่างๆ อย่างมั่นใจด้วย และมันยังช่วยให้ผู้ฟังอย่างคุณสามารถควบคุมการประชุมได้อีกด้วย ข้อ ยี่สิบเอ็ด หลังจบประชุมเนี่ยไม่ใช่ว่าปล่อยเวลาผ่านทิ้งไป ควรจะกำหนดแนวทางปฏิบัติสำหรับทีมของคุณ ธุรกิจของคุณ หลังจากการประชุมสิ้นสุดทันที ทันทีที่ประชุมเสร็จเนี่ยไม่ใช่ว่าไปใช้เวลากับอย่างอื่น มัวแต่เฉลิมฉลอง แต่ว่าต้องกำหนดแผนการบางอย่างที่ปฏิบัติได้ทันที ยี่สิบสอง การที่คุณเนี่ยมีการประชุมเสร็จเรียบร้อย จะต้องมีการส่งรายงานการประชุมในวันที่ประชุมทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อป้องกันการลืม ประเด็นสำคัญต่างๆ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าความสมบูรณ์ของรายงานการประชุม แต่อยู่ที่ว่าคุณจะจูงใจให้ผู้เข้าประชุมได้ดำเนินการขั้นต่อไปอย่างไร เพราะฉะนั้นการสรุปทันทีเกี่ยวกับรายงานการประชุม จะช่วยให้ผู้เข้าประชุมเนี่ยเขาได้รับสรุปเข้าใจง่าย ย่อย และเป็นการทบทวนว่าจะต้องทำขั้นตอนอะไรในต่อไปหลังจากประชุม ยี่สิบสาม หลักการใช้อีเมลในที่ทำงาน ให้คุณเนี่ยได้ทำงานอย่างราบรื่น การใช้คำข้างหน้าที่เป็นหัวข้อก็สำคัญมาก เช่นคำว่าเกี่ยวกับ ขอเอกสาร กรุณาตอบกลับ ด่วน สิ่งสำคัญหากคุณจั่วหัวได้ถูกต้อง คนที่เขาดูเมลเขาก็จะรู้ว่าอะไรเร่งด่วน อะไรสำคัญ และอะไรต้องอ่านเมลก่อน ยี่สิบสี่ เวลาส่งอีเมลจะต้องระบุผู้รับให้ชัดเจน กรณีที่คุณต้อง ซี ซี เมล ก็ควรจะจั่วหัวเมลว่าคุณเนี่ยส่งเมลถึงใคร และ ซี ซี แค่ให้คนอื่นเนี่ยรับทราบ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องระบุชื่อเจาะจงกันไป และหัวเรื่องเนี่ยก็ระบุได้เลย ยี่สิบห้า บางครั้งเนี่ยมีเนื้อหาสำคัญของอีเมล คุณอาจจะขออนุญาต บี ซี ซี ส่งอีเมลให้กับคนนั้นเพียงคนเดียว และคุณอาจจะบอกพวกเขาว่าบางครั้งเนี่ยมันมีเนื้อหาที่จำเป็นมาก ที่คนคนนั้นต้องรู้ และคนอื่นอาจจะยังไม่จำเป็นต้องรู้ และก็หลีกเลี่ยงการแสดงรายชื่อผู้รับอีเมล ผู้รับเนี่ยอาจจะนำรายชื่อผู้รับไปใช้ประโยชน์ก็ได้ ซึ่งจะเป็นจุดบอดที่หลายคนคาดไม่ถึงเลยทีเดียว คุณควรจะตระหนักรู้ว่าการส่งอีเมลจะสะท้อนถึงมารยาทของคุณ ดังนั้นจึงต้องใช้งานอย่างระมัดระวัง ยี่สิบหก เวลาส่งอีเมลให้กับใคร จงเขียนข้อสรุปไว้ตอนต้น ไม่ใช่ตอนท้าย คนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะ anti climax ก็คือเวลาที่เราเนี่ยส่งเมลไป พูดยาวยืดเยื้อสดิบดี ตอนสุดท้ายเข้ามาสรุปเขาจะรู้สึกหงุดหงิดเปล่าๆ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญให้จั่วหัวไปเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่อง หรือว่าเนื้อหาของคุณตอนต้นว่าคุณต้องการอะไร เช่น คุณต้องการขอความกรุณาเรื่องจุดๆๆ ฉันต้องการให้คุณช่วยเรื่องจุดๆๆ ฉันต้องการแจ้งรายงานมาที่จุดๆๆ เพราะฉะนั้นหากคุณเนี่ยใช้อีเมลก็คือมีข้อดีว่าคนอ่านเนี่ยเขารู้เรื่องเลยว่าคุณต้องการอะไร ให้ใส่หัวข้อที่เข้าใจง่าย สั้นๆ แล้วก็ทำให้คนที่อ่านเนี่ยเขารู้ว่าระดับความสำคัญเนี่ยมันคืออะไร เพื่อที่เขาจะได้ตัดสินใจทันทีที่จะเปิดอ่านเมลคุณ และสื่อสารตามที่คุณต้องการ ยี่สิบเจ็ด การเขียนอีเมลควรเขียนเรียงเป็นข้อๆให้เข้าใจง่าย เทคนิคที่ทำให้ผู้รับอ่านอีเมลได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้นก็คือ คุณควรจะปรับระดับภาษาแต่ละข้อให้ตรงกัน ใช้ภาษากลางที่คนส่วนมากเข้าใจ ไม่เขียนหลายข้อจนเกินไป เพราะฉะนั้นควรเขียนเนี่ยไม่เกินเจ็ดข้อกำลังดี ยี่สิบแปด คุณไม่ควรใส่ข้อความที่ยาวมากจนเกินไป จนคนรับอีเมลเนี่ยต้องเลื่อนเมาส์เยอะๆ เพราะฉะนั้นคนส่วนมากก็หงุดหงิดเวลาต้องอ่านข้อมูลเยอะๆ วิธีการก็คือเขียนอย่างย่อๆก็พอ เขียนให้สั้นเข้าไว้ และเขียนเรียงสรุปเป็นข้อๆยิ่งดี ไม่ขึ้นย่อหน้าใหม่ ถ้าเกิดว่ามันไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นสามารถสรุปอะไรได้ง่ายๆ ไวๆ เข้าใจง่าย ผู้รับจะอ่านอีเมลแน่นอน แถมยังทำให้งานของคุณเนี่ยคืบหน้าได้เร็วมากขึ้น ยี่สิบเก้า ฝึกเป็นคนที่ตอบอีเมลทันที ให้ความสำคัญกับอีเมล มีอีเมลมากกว่าครึ่งที่คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปตอบมัน แต่มันเกิดจากเหตุผลอะไร บางครั้งเนี่ยเราค้างงาน เราพอกงานไว้นานจนเกินไป ฝึกนิสัยให้ตัวเองอ่านอีเมล ในระหว่างวันเช้า เที่ยง เย็นก็ได้ เพื่อที่คุณจะได้รับข่าวสารจากหัวหน้างาน จากบริษัทของคุณ แล้วก็ดำเนินการได้ทันที เนื่องจากตัวเนี้ยช่วยให้คุณ safe และปลอดภัยจากการที่คุณไม่เห็นงานสำคัญ และสุดท้ายเจ้านายมาโทษคุณมาด่าคุณแบบนี้มันไม่คุ้มนะครับ ข้อ สามสิบ หากมีอะไรที่เป็นงานสำคัญและเร่งด่วน ให้คุณใช้การแชทหรือว่าการโทรเรียงลำดับเลยนะครับ เพราะว่าบางงานเนี่ยถ้ารอตอบกลับอีเมลก็จะช้าเกินไป การสื่อสารบางอย่างจะต้องตอบสนองทันที เช่น เรื่องของการเพิ่มยอดขาย เรื่องของคู่แข่งที่ต้องจัดการทันทีเป็นต้น เพราะฉะนั้นอะไรเร่งด่วนเนี่ยก็ใช้การแชทหรือการโทรได้นะครับ และนี่ก็เป็นสรุปสั้นเบื้องต้น สามสิบ ข้อ เปลี่ยนวิธีทำงานแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณก็แซงหน้าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าเป็นเรื่องที่เรียบง่ายและเล็กน้อยนะครับ ยังไงก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ